มาฟังตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้องครับกำลังเดินมาแล้วครับพี่น้องครับหาเสียงทั่วประเทศครับตบมือดังนะครับสุเทพเทือกสุบรรณครับ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงครับพี่น้องครับเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ครับวันนี้มาแล้วครับมาพายุพราชของพี่น้องเป็นผู้แทนครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องตบมือดังนะครับ ตบมือดังนะครับ ครับ มาแล้วครับพี่น้องอีกไม่กี่อึดใจครับพี่น้องครับจะได้พบ เสียงจากท่านนะครับพี่น้องครับรอแป๊บนึงครับ
พี่น้องที่เคารพครับ มีพี่น้องหลายคน เวลาเจอหน้าพวกผม ก็จะถามว่า ทำไมนายกถึงต้องมารีบยุบสภาซะตอนนี้ พี่น้องทั้งหลายครับ ท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านอาภัพ ตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีมานับตั้งแต่วันแรก ไม่ได้ทำงานอย่างมีความสุขเลยครับ เพราะว่า กลุ่มลูกน้องกลุ่มสมุนกลุ่มบริวาร ของคุณทักษิณ เขาหาเรื่องข่มเหง รังควานตลอดเวลา อันตรงนี้นะครับ จึงกลายเป็นปัญหาเป็นเครื่องถ่วงความเจริญของบ้านเมือง เป็นอุปสรรคในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหลาย นายกอภิสิทธิ์ไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาล มันไปล้อมทำเนียบไม่ให้เข้าไม่ให้ออก เราก็ต้องพยายามหลบไปหลบมาเข้าไปจนทำได้ นายกอภิสิทธิ์ไปประชุมสภามันกลับไปล้อมสภา นายกอภิสิทธิ์ไปประชุมที่กระทรวงสาธารณสุขมันไปล้อมกระทรวงสาธารณสุข ไปที่ไหนมันก็ตามรังควานไปเรื่อย นายกอภิสิทธิ์ไปเป็นประธาน การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่มีประธานาธิบดีที่มีนายกรัฐมนตรี 16-17 ประเทศมานั่งประชุมกันเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนในแต่ละประเทศ มันบุกพังโรงแรมที่ประชุมประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีวิ่งกันกระเจิดกระเจิงเลิกประชุม ขายหน้าขายตาก็หมดไปทั้งโลก พวกมันสะใจ ว่าหักหน้านายอภิสิทธิ์ฉีกหน้าน ติดได้แล้ว หารู้ไหมว่านั่นทำลายชาติ นักท่องเที่ยวเมืองพัทยากลับประเทศหมด นักท่องเที่ยวกรุงเทพกลับหมด ไม่มีใครกล้ามาเที่ยวประเทศไทย เท่านั้นไม่พอ ไอ้พวกนั้นได้ใจ ยกพลกลับมาที่กรุงเทพ ปิดถนนสามแยกสี่แยกวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเอายางรถยนต์มากองกลางถนนจุดไฟเผารถเมล์วิ่งผ่านจับรถเมล์มาเผาแท็กซี่ผ่านจับแท็กซี่เผา ภาพที่ออกไป ทางทีวีสู่โลกต่างๆเหมือนกับเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นแล้วที่ประเทศไทย คนกรุงเทพหัวหดไม่กล้าออกจากบ้าน ไม่กล้าไปไหนเหมือนถูกจับเป็นตัวประกัน เที่ยวนี้ไม่ได้มาเป็นหมื่นครับมาเป็นแสน พวกแสนคน เอารถปิกอัพเอาอะไรต่างๆจอดเต็มกรุงเทพไปหมด ยึดถนนราชดำเนินทั้งสายยึดถนนราชดำเนินไม่พอยึดถนนราชประสงค์สี่แยกราชประสงค์ย่านธุรกิจเข้าไปอีก เท่านั้นไม่พอครับ เอาเครื่องยิงลูกระเบิดเอาปืนอาก้าเอาปืน M16 เอาระเบิดขว้าง มารบกับเจ้าหน้าที่ วันที่ 10 เมษายนเปิดฉาก ยิงตำรวจยิงทหารยิงประชาชน เพื่อให้เกิดจลาจล เพื่อให้เกิดสงครามกลางเมือง ท่านนายกอภิสิทธิ์ ต้อง อดทนอดกลั้น พยายามเจรจาประนีประนอม ชวนไอ้ผู้นำแกนนำเสื้อแดงทั้งวีระมุสิกพงศ์จตุพร พรหมพันธ์ เวง โตจิราการมานั่งเจรจา เจรจาเปิดเผยถ่ายทอดโทรทัศน์ ไม่เคยมียุคไหนสมัยไหนครับที่นายกรัฐมนตรีมานั่งเจรจากับแกนนำของคนประท้วง แต่นายกอภิสิทธิ์มานั่งเจรจา เสนอนั่นเสนอนี่มันไม่ยอมสักเรื่อง2 วันเต็มๆในที่สุดไอ้จตุพรลุกขึ้นสะบัดตูดบอกว่าไม่พูดด้วยแล้วมันกลับบ้าน นายกอภิสิทธิ์ก็ไม่ละความพยายามครับมันไม่คุยด้วยไม่พูดด้วยท่านก็เสนอแผนปรองดองฝ่ายเดียว บอกเอาอย่างนี้ไหมล่ะ เลิกการชุมนุมกลับบ้าน ท่านเรียกร้องให้ยุบสภาผมจะยุบสภาให้ แต่ขอเวลาแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญปรับกฎหมายเลือกตั้งให้เรียบร้อยแล้วให้ประชาชนทุกฝ่ายเย็นลงอีกสักหน่อย แล้วไปเลือกตั้งกัน อีก6 เดือน มันบอกว่ามันจะยอมรับเงื่อนไขปรองดองอย่างนี้ของนายกอภิสิทธิ์ได้แต่ว่าต้องให้สุเทพถูกดำเนินคดี มันหมายถึงผมนะครับ มันพูดเสร็จผมก็ไปมอบตัวกับกรมสอบสวนคดีพิเศษเลยครับว่าผมมามอบตัว ให้เขาดำเนินคดีตามที่พวกนั้นมาแจ้งความไว้ นี่ผมถูกดำเนินคดีนะครับตามที่มันแจ้งความผมบอกผมไม่หนีไปไหน ยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม พอผมยอมไปจริงๆมันบอกมันไม่เอามันมีเรื่องอื่น สรุปว่าไม่ว่าพูดอะไรมันไม่เอา ที่มันไม่เอาเพราะว่าทั้งหมดนั้นไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริง ความต้องการที่แท้จริงของเขาก็คือว่าต้องให้คุณทักษิณ ไม่ติดคุก ต้องให้คุณทักษิณได้ทรัพย์สมบัติคืนหมด ใครจะไปตกลงได้ครับ คุณทักษิณทำความผิดอาญา ถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุก2 ปี คดีถึงที่สุดแล้ว คุณทักษิณหนีศาลไปเมืองนอก มีตังเป็นแสนล้านพี่น้องครับ อยู่สบาย มีเครื่องบินส่วนตัวมีบ้านช่องสบายพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก ไปอยู่ประเทศที่ไม่มีสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับเรา แล้วก็ออดอ้อนมาทุกวัน โฟนอินเข้ามาบ้างวิดีโอลิงก์เข้ามาบ้าง อ้อนกับพี่น้องประชาชน บอกว่าพี่น้องครับช่วยพาผมกลับบ้านด้วย ผมคิดถึงบ้านผมคิดถึงประเทศไทย ผมจะกลับมางานแต่งงานลูก ผมพูดสวนไปหลายทีแล้วบอกมึงไม่ต้องอ้อน ถ้ามึงอยากมาประเทศไทยก็แต่งตัวขึ้นเครื่องบินมาลงที่ดอนเมืองหรือมาลงที่สุวรรณภูมิกูไปรับเอง ผมบอกเลยครับพี่น้องครับ ว่าถ้าคุณทักษิณนั่งเครื่องบินจากดูไบมาลงสุวรรณภูมิผมจะแต่งตัวผูกเนคไทใส่เสื้อนอกอย่างหล่อไปรับถึงบันไดเครื่องบิน เอาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปคุ้มกันอารักขาแข็งแรงไม่ให้ใครทำร้ายแล้วก็พาไปส่งที่คุก เพราะเขาหนีคุกไป ก็เข้าคุกก่อนเรื่องอื่นค่อยมาว่ากัน เขาไม่มา ที่เขาอ้อนอยู่ทุกวันเนี่ย บอกว่าจะมางานแต่งงานลูกเดือนพฤศจิกาเนี่ย เขาบอกให้ประชาชนทั้งหลาย ไปลงคะแนนเสียง ให้พรรคเพื่อไทยให้มาก ให้เขาได้เกินครึ่ง แล้วคุณยิ่งลักษณ์น้องสาวแท้ๆพ่อเดียวแม่เดียวกับเขาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี พอได้เป็นนายกรัฐมนตรีเสร็จก็จะได้ออกกฎหมายล้างความผิดของคุณทักษิณทั้งหมด คุณทักษิณจึงจะกลับประเทศไทยได้โดยไม่ต้องเข้าคุก ถ้าทำอย่างนั้นได้ผมก็ไม่ต้องไปรับ พี่น้องที่เคารพครับเขาประกาศไว้อย่างนั้นเลย ในการหาเสียงเลือกตั้งคราวนี้ พรรคเพื่อไทยเขาประกาศเลย เฉลิมอยู่บำรุงเป็นคนพูดกับสื่อมวลชนออกอากาศออกวิทยุหนังสือพิมพ์ลง งานแรกของพรรคเพื่อไทย เมื่อได้เป็นรัฐบาลคือลบล้างความผิดให้ทักษิณ งานที่สอง เอาเงิน ของ หลวง จ่ายให้ทักษิณ 46,000 ล้านบาท เพราะอะไรครับ ตอนที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในอำนาจ ได้กระทำการทุจริตคอร์รัปชันใช้อำนาจโดยไม่ถูกต้อง หลายประการ พรรคพวกตัวเองร่ำรวยตัวเองร่ำรวยธุรกิจตัวเองได้ประโยชน์ คดีไปถึงศาล ศาลพิพากษายึดทรัพย์ที่ได้มาโดยมิชอบได้มาโดยการทุจริตคอร์รัปชันคืนเข้าเป็นสมบัติของแผ่นดิน 46,000 ล้านบาท วันนี้เขาบอกว่าถ้าเขาได้เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐบาลเขาจะเอาเงินคืนให้ทักษิณ เอามาจากไหนล่ะครับเราใช้หมดแล้ว 46,000 ล้านบาทนั้น เราใช้เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ500 500ไป 6 ล้านคน คนละ500 บาท เดือนหนึ่ง 3,000 ล้านบาท ปีละ 30,000 กว่า ล้าน เราให้เงินอสม.คนละ600 บาทต่อเดือนอสม. 800,000 คน คูณเอาเองเท่าไหร่ หมดแล้วครับ ถ้าจะเอาคืนมันก็ต้องเก็บเอาภาษีของพี่น้องประชาชนแล้วเอาไปคืนทักษิณ ยอมหรือเปล่าครับคนที่จะถูกเก็บภาษี พี่น้องประชาชนยอมไหมล่ะครับ นี่แหละคือปัญหา